ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวกล่องตัวใหม่นะครับเนาะเป็นกล่องสกินหมัดนะครับทุกคนที่แบบว่าเราจะได้สกินหมัดนะครับเนาะแบบฟรีๆไปเลยนะครับและเราจะได้นะครับเนาะในส่วนของกล่องสกินหมัดนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะก็เป็นกล่องสกินหมัดนะครับถามว่ามาจากไหนนะครับก็คือเอามาจากกิจกรรมตลาดครัวมือตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็คือถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าประมาณสามร้อยกว่าเพชรนะครับแต่ถ้าคนไหนอยากได้นะครับคลิปตอนเช้าวันนี้แจกไปแล้วนะครับน้องก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็คือถ้าอยากได้นะครับก็ต้องทำตามกติกานิดนึงนะครับเนาะและพี่ก็จะมาแจกให้นะครับแต่ถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแจกให้ส่วนตัวเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าคอมเมนต์โดนใจพี่นะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่ให้ดูนะครับเพราะว่ากิจกรรมตลาดความมืดตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับทุกคนและวันนี้นะครับน้องก็มีกล่องตัวใหม่เข้ามาที่น่าสนใจมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกล่องตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าน่าสนใจมากๆนะครับเนาะมาเรามาเริ่มดีกว่านะครับเนาะว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเมื่อกี้เป็นไฮไลท์เฉยๆนะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหพี่ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับส่วนเข้ามามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของซุปผู้หญิงนะครับเนาะก็เป็นซุปผู้หญิงประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะคิดว่าตุ๊กตาบาร์บี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับซุปผู้หญิงนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุปพี่เสือนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะเป็นหัวเสือมาเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของซุปตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็มีซุปตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีต่างๆนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซุปผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นทางด้านของซุปเปอร์ไซนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของชุดเชิ้ตต่างๆนะครับทุกคนมีคาตานะด้วยนะครับเนาะแล้วก็ลืมไปเลยนะครับเนาะว่ามีกล่องสกินหมัดนี่เลยนะครับทุกคนนี่นี่นะครับเนาะก็คือเป็นกล่องสกินหมัดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าพี่อยากนำเสนอนะครับเนาะและอยากรีวิวมากๆเลยนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่อยากนำเสนอมากๆเลยนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับเนาะก็จะมี skin หมัดถาวรในนี้นะครับถึงสาม skin เลยนะครับเนาะก็ขอไปเติมเพชรก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าอยากรีวิวมากๆนะครับเนาะสำหรับกล่องตัวนี้นะครับเนาะและกิจกรรมนะครับก็มีกิจกรรม top เอ ต่างๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ top up นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถามว่าพี่รีวิวจากเซิร์ฟอะไรนะครับพี่รีวิวจากเซิร์ฟอินโดนะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ทำการเติมนะครับเนาะแล้วก็เราไปสุ่ม skin หมัดหรือว่ากล่อง skin หมัดกันเลยดีกว่านะครับเนาะรับประกันนะครับว่าออกมาค่อนข้างดีแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากล่องตัวนี้นะครับมีสิทธิ์ลุ้นถาวรด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเมื่อเราเติมเพชรแล้วนะครับเราก็ได้โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมดีมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไปช็อปแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกล่องที่แบบว่าพี่อยากได้มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกล่องตัวนี้นะครับถามว่าซื้อได้กี่อันนะครับเนาะก็คือเราสามารถซื้อได้ห้าอันเท่านั้นนะครับกล่องแค่เก้าเพชรนะครับเนาะแต่เชื่อนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้ไปสุ่มนะครับทุกคนแต่นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสุดเท่ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดด้วยนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าซูบูไซโคเท่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของกล่องตัวนี้นะครับที่แบบว่าที่ซื้อมานะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะกิจกรรมที่จะกลับมานะครับก็จะเป็นทางด้านของลูกซองห้านัดนะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดจ้าบแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าโคตรจะดีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็คือสุดจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดเลยนะครับเนาะไหนๆก็เติมมาแล้วก็คือสุ่มเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเนาะโอ้โหยังไม่ได้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าออกของสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกล่องสุดท้ายเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับแต่เพชรไม่พอนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับทุกคนเอามาซื้อกล่องตัวนี้ดีกว่านะครับเนาะก็เป็นกล่อง skin หมัดนะครับทุกคนก็เอามาซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับมีห้ากล่องนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับเนาะส่วนอันอื่นก็ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดนี้ก็ไว้สักชุดแล้วกันนะครับเนาะเผื่อแบบว่าได้แจกรหัสนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแต่อีกไม่นานจะเข้าไทยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเข้าไทยวันนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมา เราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้กล่องหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าเราจะได้ skin หมัดหรือเปล่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดไปเลยละกันนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะก็คือกดเปิดไปเลยละกันนะครับมาดูนะครับว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ามีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็โอ้โหไม่ได้นะครับเนาะกล่องแรกก็ไม่ได้นะครับทุกคนก็ไปอีกหนึ่งกล่องแล้วกันนะครับยังไม่ได้นะครับทุกคนจัดไปอีกหนึ่งกล่องแล้วกันนะครับโอ้โหยังไม่ได้อีกนะครับเนาะก็จัดไปอีกแล้วกันนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะโอ้โหไม่ได้เลยนะครับทุกคนกล่องสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอแล้วกันหนึ่ง skin มานะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยสัปดาห์หน้านะครับทุกคน ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากรู้กิจกรรมอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะก็เดี๋ยวมาบอกแล้วกันนะครับเนาะและวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็คือเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย